สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ คลิปนี้เชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ MEN สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก่อนหน้านั้นมีการ confirm ครับเกี่ยวกับการปล่อยนักเตะตัวหลักแล้วก็ตัวสำรองออกจากทีมหลายคน ซึ่งล่าสุดเนี่ยน่าจะมีการปล่อยนักเตะเพิ่มเติมอีกประมาณ 7-8 รายได้นะครับ โดยผู้เล่นที่น่าจะโดนพิจารณาการปล่อยตัวเพิ่มเติมเนี่ยก็คือในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ แนวรับกัปตันทีมของทีมนั่นเองนะครับที่มีข่าวกับท็อตแนมสเปอร์แล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือจาดอนซานโชที่มีโอกาสกลับไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดนะครับ ส่วนในรายของเดวิดเดกาก็มีโอกาสที่จะแยกทางกับแมนยูเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าสัญญาเนี่ยไม่คืบหน้านะครับ รวมไปถึงในรายของเดดี้ฟาเดเบกนะครับที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลงครับยังปรับตัวไม่ได้แล้วก็มีอาการบาดเจ็บทำให้ซัมเมอร์นี้อาจจะโดนพิจารณาการปล่อยตัวเหมือนกันขณะเดียวกันก็มีในรายของเอริกบายี่อเล็กเตริสแม็กโทเนีก็อยู่ในข่ายการปล่อยตัวแล้วก็ยังมีมาร์เซียลเหมือนกันนะครับที่ผลงานขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีอาการบาดเจ็บก็จะโดนพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับที่มีการรายงานออกมานะฮะว่าอาจจะมีนักเตะอีกหลายคนนะที่แมนยูพร้อมปล่อยเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนเรื่องของโอลี่วาสกินนะครับมีรายงานจาก The Athletic นะครับมีการระบุว่าหลังจากที่แมนยูเนี่ยดูเหมือนจะพลาดการได้ตัวเฮร์รี่เคนโอซิมเฮนฮอยลุนที่มีราคาค่อนข้างสูงแมนยูก็มีการเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ในรายของโอลี่วาสกินศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่าแทนนะครับที่มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับอายุก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ27 ปี สถิติที่ผ่านมาของนักเตะรายนี้ก็ถือว่ากดสกอร์แต่ละซีซั่นเนี่ย10 ประตูขึ้นไปโดยตลอดนะครับในช่วง 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมานะฮะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ ส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวยังไม่ชัดเจนแต่ว่าน่าจะถูกกว่าเป้าหมายเบอร์ต้นที่แมนยูสนใจอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับมีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 45 ล้านปอนด์ให้กับเอเวอร์ตันนะครับในการพิจารณาการดึงตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่สัญญาฉบับใหม่ของเดวิด เดกาเนี่ยมันยังไม่คืบหน้านะครับแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะแยกทางกับแมนยูอีกด้วยซึ่งแมนยูก็เตรียมที่จะดึงพิกฟอร์ดนี่แหละเข้ามาทดแทนทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะเชื่อกันได้ว่าเอเวอร์ตันก็พร้อมปล่อยอีกด้วยแล้วก็ราคาค่าตัวตั้งกันเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ